สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายกลับมาพบกับน้องอายอีกแล้วค่ะมื้อนี้ พามากิน ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพี่น้องข้าวแลงคือเก่าจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้กินเป็นก๋วยแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้ง น้ำต้มก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้เบิดแล้ว แต่ว่าเส้นมันยังเหลือแล้วก็ผักมันยังเหลือค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งกินเนาะพี่น้องกินน้ำก่อน มีพริกทอดนำพี่น้อง อันนี้เป็น สามชั้น สามชั้นทรงเครื่อง เฮ็ดให้สามีกินก็เลย เอามากินนำหน่อยหนึงมื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบว่าพิการพี่น้องพิการก็คือบ่มีน้ำตาลแล้วก็บ่มีพริกผงเบิด กินก๋วยเตี๋ยวกินมาม่าบ่มีพริกผงนี่จบเลยพี่น้องบ่แซ่บเนาะ มาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน ใส่ผักกวางตุ้งอีกคือเก่า กวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาว ก๋วยเตี๋ยวแห้งมันเฮ็ดง่ายๆ แค่ลวกเส้นลวกผักแล้วก็ใส่ซอสปรุงเครื่องแค่นั้นค่ะ โอ้ยบ่แซ่บ ไอ้แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่มีพริกผง พริกทอดปลูกเอง แซ่บ ฝนตก ลินๆฝนตกน้อยๆพี่น้อง เป็นธรรมดาของนอร์เวย์ แดดออกมือสองมือที่เหลือฝนตก <laughs> ฝนตกตลอด ฝนตก แทบจะทุกฤดูกาลค่ะ มากินน้ำอันนี้ไหมพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังเกาะ soft drink soft drink มันเป็น น้ำหวานเอาไว้ผสมกับน้ำเปล่ากินนะ ทันอยู่บ้านเฮาก็คล้ายๆเฮโรบอยนะคะ แซ่บ พริกผงเบิดพริกแห้งก็เบิด จะกลับไปบ้านวันที่12อ่ะ13เดี๋ยวไปเอาพริกแห้งมานำ กวางตุ้งหวาน กวางตุ้งไทยปลูกในนอร์เวย์งามงามพี่น้อง กวางตุ้งดอกเห็นไหม กวางตุ้งมันมักอากาศหนาว มีไส้กรอกนำเนี่ย ตอนนี้เสียงดังแล้วเด้อค่ะ เพราะว่า หนูพยายามเรียนรู้แล้วก็ศึกษาว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิถ่ายภาพออกมาสวย แล้วก็เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถ่ายเสียงออกมาดัง บางทีก่อนหน้านี้หนูใช้โทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์ธรรมดา ปรับเสียงบ่เป็น เฮ็ดหยังบ่เป็น ก็พยายามศึกษาเนาะค่ะ เพราะว่าหนูเองก็บ่ค่อยฮู้หนังสือเนาะค่ะ แล้วก็เล่นโซเชียล เล่นอิหยังก็บ่ค่อยเป็นดอก ก็เรียนรู้เอา อีหลีเด้ หนูเพิ่งมาเล่นโซเชียลเป็นคักๆ มาตอนมาพัทยานี่แหละพี่น้อง อยู่กับผัวเก่าบ่ได้เล่น บ่แม่นว่ามันหวงมันหึงดอก บ่มีให้เล่น โทรศัพท์ยังบ่มีใช้เลย ครับ ตอนหนูมาพัทยาแรกๆ อะ มีกระเป๋าเป้ใบเดียวกับเสื้อผ้าเก่าๆ โทรศัพท์ก็บ่มี มีแต่เบอร์โทรศัพท์แม่กับน้องสาว อยู่ในกระเป๋าเขียนใส่กระดาษไว้ อันนี้เรื่องจริง มีเงินติดตัว 3,000 บ่ฮู้จักไผ บ่มีหมู่ บ่ฮู้จักไผอยู่พัทยา บ่มีหมู่อยู่พัทยา นั่งรถจากสุรินทร์มาลงกรุงเทพฯ แล้วก็ต่อรถตู้จากกรุงเทพฯมาพัทยาใต้เลย ความมุ่งมั่น ความมุ่งมานะ มีเงินติดตัว 3,000 โทรศัพท์ก็บ่มี กระเป๋าเป้เก่าๆ เลยนะ กระเป๋าเป้เก่าๆ กับเสื้อผ้า แค่นั้น สาบานให้ตาย มีมาแค่นั้นอีหลี บอกแล้วชีวิตจริงอะยิ่งกว่าละคร แต่ว่าดวงหนูน่ะ มันจะล่มมันก็บ่ล่มเลย เพราะว่าดวงพอดวงจะตกมันก็จะมีแนวพยุงขึ้นตลอด แบบว่า พอดวงเขาจะตก มันก็จะมีคนฉุดขึ้นตลอด อันนี้หมูสามชั้นนี่เป็นมันหมู หนังหมู ฝรั่งเขากินแต่เนื้อ มันกับหนังก็บ่กิน ฝนตกแล้วพี่น้อง หิว มื้อนี้เบิดมื้อบ่ได้กินหยังเลย ฝรั่งบ่มักของแซ่บเฮา ดีบ่ต้องมีคนแย่งกินพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ แซ่บแบบจืดๆ บ่มีพริก แต่ว่าไปไสมาไสนะ คนโคราชบ่ทิ้งกันอีหลีเด้อ ไปพัทยา ตอนหนูไปพัทยาแม่นบ่ ไปสมัครงานบาร์งานที่ไหนก็บ่มีคนรับเพราะว่าตอนนั้นหนูก็อวบๆเนาะแต่ว่าบ่ได้อ้วนเท่านี้แล้ว อวบๆดำๆแบบบ้านนอกอะแม่พี่น้องบ้านนอกอะนึกสภาพเด็กบ้านนอกบ่ บ่ค่อยมีคนรับแล้วก็มีแต่คนแล้วก็มีเคยถูกด่าถูกดูถูกมา ก็บาบาน กำลังจะถอดใจกลับกรุงเทพแล้วล่ะ กำลังจะถอดใจจากพัทยากลับกรุงเทพไปหาแม่แล้วไปเจอเจ้าของบาร์เป็นคนโคราชคือกัน เจ้าของบาร์เป็นคนไทย เขาก็เลยรับเขาให้งาน แล้วก็ได้ให้งานบาร์นั้นแล้วก็มาได้ผัวฝรั่งเนี่ยแหละพี่น้องได้ผัวพ่อใหญ่นี่แหละ แล้วก็มาอยู่นอร์เวย์ มาเที่ยวแคมปิ้งก็ได้คนโคราชคือกันนี่แหละ แนะนำงานให้ ซอยเหลือ สอนงาน ไส้กรอกฝรั่งคือเข้มใช่ปะ <laughs> ตะเกียบมันเป็นห่างกันเลยพี่น้อง คีบก็บ่ติด ห่างโพด สุดท้ายแล้ว ส้มสายชู ตักคีบบ่ขึ้น มันหมู หนังหมู อะไรอิ่ม จบแล้วข้าวแลงมื้อนี้กินข้าวคาบเดียวพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องอนาคตไทยนอร์เวย์ไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วไปพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย